ลั้ลลาสตาร์ชน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงลั้ลลาสตาร์ชนค่ะ
ครับ แล้วก็ช่วงนี้นะฮะที่บอกกันว่าเดี๋ยวจะไปกันที่เอสตาเต้นะครับ Camping Resort and Safari นะฮะ
and Safari ใช่แล้วค่ะอ๋อต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่เนี่ยที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนซาฟารีเอ้ยไม่ใช่มันเหมือนแอฟริกาเมืองไทย
ของเมืองไทย
ใช่แล้ว เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีพื้นที่ถึง 5,000 ไร่
ใหญ่มากแต่ว่าที่จะไปเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ
ใช่แล้วเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
แค่ส่วนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรม
อืม
adventure นะครับที่สนุกมาก
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
รออยู่ที่นั่นนะฮะเดี๋ยวไปเจอกัน
ที่ที่เราจะไปมันชื่ออะไรนะคะ
เอสตาเต้ Camping Resort and Safari นะครับ
Camping Resort and Safari ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ขอนั่งรถก่อนนะชิวๆก่อนชิวๆก่อน
โอเค
Jump up and down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground.
ถึงแล้วเอสตาเต้โอ้โห
โอ้ ใช่แล้วค่ะ
ทำไมจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
<laughs> น่าไปมากแบบว่า
น่าเข้าไปมาก
มันเป็นแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยอย่างงี้อืม
ใช่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ว่าข้างในข้างนอกยิงแบบว่าเฮ้ยน่าติดตามขนาดนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
ข้างในจะขนาดไหนนะฮะตามเข้าไปเลยดีกว่าครับ
อืม
All I need.
โอ้โหอากาศดีมากเฟิร์น สุดยอด
หลังแบบว่ามีภูเขามีต้นไม้อะไรสุดฤทธิ์เลย
ก็นี่แหละเอสตาเต้ไง
อ่าใช่แล้ว
แต่ว่าเราจะคุยกันสองคนก็กระไรอยู่นะยังไม่รู้ข้อมูลเลย
อืม ใช่แล้วค่ะ
เชิญดีกว่าเราขอต้อนรับพี่นุ่นครั
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับโอ้พี่นุ่นวันนี้ก็เป็นเกียรติมากที่เราสองคนได้มานะ
อืม
ที่นี่นะฮะพี่นุ่นเดี๋ยวคุยไปเดินไปดีกว่านะ
อ่ะ
พี่นุ่นนี่เป็นทำหน้าที่อะไรอยู่ที่นี่
เป็นเจ้าหน้าที่ ที่เอสเต้
นะครับก็คอยดูแลพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเอสตาเต้นี่เป็นอะไรบ้างอะฮะให้บริการเรื่องอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ก็มีรูปแบบการบริการนะคะ ก็คือทั้งใน
ครับ
อืม
ส่วนของที่พัก
อืม
อืม
แล้วก็การจัดสัมมนา
ครับ
อืม
ก็คือตรงนี้ก็คือที่พักของเราจะเป็นเต็นท์ทั้งหมดเลย
อืม ครับ
ตัวเต็นท์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด3แบบ
อืม
อ่า
นะคะเดี๋ยวให้
ค่ะ
เดี๋ยวดูทีละอันนะเนาะนะครับทีนี้
อยากจะดู ใช่เดี๋ยวจะพาไปดู
อ่ะ
มาพูดถึงคอนเซปต์ดีกว่าแนวคิดว่า
พูดถึง แนวคิด เป็นยังไงคะรูปแบบที่พักทำไมถึงทำเป็นแบบนี้คะ
ก็คือคนไทยชอบพัก ที่พักคือมาแบบธรรมชาติมากที่สุดคือเราให้
ครับ
อืม
ธรรมชาติก็จริงแล้วคือเรามีความสุขสบายเพิ่มเข้าไปด้วยก็คือ
อืม
อืม
เต็นท์ของเราก็คือจะไม่เหมือนกับที่อื่นอย่างที่อื่นคือเวลาเราไปเขาใหญ่ไปที่ไหนเนี่ยก็คือจะเป็นเต็นท์ที่เราต้องไปกางเองแต่ที่นี่เรามีเต็นท์
ครับ อืม มีไว้
กางไว้ให้
ไว้ให้ถาวรเรียบร้อยเลยแล้วคือซึ่งในตัวเต็นท์ก็จะมีทั้งในส่วนของเตียงเครื่อง
อืม
ครับ
อืม
ปรับอากาศให้
อ๋อก็คือจะครบเลยว่างั้นเถอะนะฮะ
อืม
ทีนี้ราคามันแพงไหมที่นี่
จะอยู่ที่เต็นท์หนึ่งประมาณ 3,100 บาทต่อ1เต็นท์นอนได้ 2 คนมีอาหารเช้าให้มื้อหนึ่ง
ครับ อ่ะ
หนึ่งคืนใช่ไหมคะ
ใช่
มีแพ็กเกจไหมตอนนี้
อืม
ถ้าเป็นแพ็กเกจก็จะเป็นราคาต่อท่านท่านละ 2,600 บาท
อืม
พร้อมอาหาร
ครับ
3 มื้อ พร้อมกิจกรรมพาเที่ยวภายในสวนสัตว์ให้ด้วยทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืน
อืม อ๋อก็คือว่าเราไม่ได้มาแค่พักที่เอสตาเต้อย่างเดียวแต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เราได้เที่ยวเขาเขียวไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือขึ้นอยู่
อืมอืม
อืม
กับความต้องการของลูกค้าด้วยว่าต้องการจะมาพักที่นี่อย่างเดียวหรือ
อืม
ครับ
ว่ามาทำกิจกรรมด้วยนะคะ
อืมนะฮะทีนี้
อืมแล้ว ได้ข่าวมาว่าไอ้มีเต็นท์สัมมนาที่พี่พูดถึงใช่ไหมคะคือที่เนี่ยเนี่ยเป็นที่ที่แห่ง
ใช่ค่ะ
ไว้จัดสัมมนา
แรก
ใช่ค่ะที่มีเต็นท์สัมมนาใจกลางหุบเขาใจกลาง
อ่า อ่
อื
แห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก
สุดยอดมากอยากดูแล้ว
จริงๆนะฮะเดี๋ยวไปแนะนำทีละเต็นท์ดีกว่านะฮ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดู
โอเค
ะไปดูกันดีกว่าครับ
เริ่มจากตรงไหนดีคะ
I must stay deep, cause talk is cheap.
เดี๋ยวไปด้าน นี้
I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, please set in the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra
ถึงแล้วนะคะเต็นท์แรกนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบในส่วนของเต็นท์ pillow ซึ่งเป็นเต็นท์เดี่ยว
ครับ
นอนได้2คน
อืม
ลักษณะภายในห้องพักก็คือจะเป็นแบบนี้เลยมีทั้งเตียง
มีเตียงสองเตียงนะคะแล้วก็มีแอร์มี
อืม
ตู้เย็นด้วยน่ารักมากแล้วก็
มีขนมให้ด้วยนะที่สำคัญ
มีโคมไฟเล็กๆแล้วอันนี้คืออะไรคะ
นะฮะ
อันนี้ไว้เป็นหีบใส่ของ
เก็บของสัมภาระ
ใส่ของใส่กระเป๋า
อ๋อแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวสอง
อืม
ใช่ค่ะเพราะอย่างถ้าไปตามโรงแรมเราก็จะมี
ผืนใช่ไหมคะ
อืม
เป็นตู้ให้ที่นี่เราก็จะทำเป็นรูปแบบนี้ให้
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ไปต่อ
ให้พาดู
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
มาถึงเต็นท์คู่บ้างนะฮะอันนี้เป็นเต็นท์ที่ตั้งคู่กันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าเป็นเต็นท์เปิดซึ่งจะมี2ห้องนอน
นะครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่ามากันเป็นครอบครัวก็นี่
อืม
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอย่างนี้ได้เลยเออ
คุณลูก แบ่งกันไปนะฮะครับผมก็จะมี
นี่ก็เป็นเตียงใหญ่หน่อย
ใช่
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเตียงเล็กๆสองเตียง
อืม ให้คุณลูกไงอันนี้คุณพ่อคุณแม่นอนนะ
อืมใช่แล้ว ก็ดูแบบร่มรื่นสบายดีอะ
แล้วก็นี่แหละมีโต๊ะแบบหน้าบ้านอย่างเงี้ย
ใช่เผื่อว่ากิน
นั่งพักสบายนะเออ
ข้าวคุยกันกรุบกริบ
โอเคทำหน้าที่เลย
ดีมากค่ะ
รู้สึกว่าบรรยากาศดีมากนี่คุณผู้ชมเขาไม่ได้มีแค่นั้นนะข้างในเนี้ยเขามีโทรศัพท์ด้วยนะ
<laughs> เออ จริงเหรอไหนอ่ะ
นั่นไง
อ้าเราเพิ่งเห็น
มีโทรศัพท์ด้วยนี่ไว้ติดต่อ service
ยัง
ภายในนะคะภายใน
ได้ตลอดใช่ไหมฮะ
ภายใน
ก็คือแบบว่าใช้บริการที่ใช้บริการด้วยนี่นั่นได้หมดื
อ ม
นะฮะต้องบอกว่าเขา service ครบถ้วนจริงๆนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะไปดูเต็นท์อื่นบ้าง
โอเค มีเต็นท์ไหนอีกไหมคะ
มีห้องพักแล้วนะฮะที่สำคัญไม่แพ้กันคือห้องน้ำนั่นเองนะครับต้องบอกว่าที่นี่ห้องน้ำเด็ดมากจริงๆ
อืม เออ นั่นน่ะสิ
ใช่
จะอาบน้ำที่ไหน
นี่ไงตรงนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าเด็ดมากๆพี่นุ่นครับได้ข่าวว่ามันเด็ดจริงๆใช่ไหมในนี้
อ่า ใช่แล้วค่ะ ยังไงคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ตามมาเลยตามมาเลยนะฮะขออนุญาตไม่ถอดรองเท้านะครับจริงๆต้องถอดนะต้องถอดนะแค่เข้ามาแรกๆเริ่มนี่นะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศก็ดีแล้วนะครับในส่วนแรกที่เข้ามาเจอจะเป็นอะไรฮะ
ตามมาเลยค่ะ อืม ใช่ค่ะมีปูพื้น
ก็คือเข้ามาตรงนี้ก็คือจะมีเป็นพื้นที่ไว้ให้แต่งตัวนะคะ
อืม
ครับ
พื้นที่นั่งแล้วก็จะมีล็อกเกอร์ไว้ให้เก็บของด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือสามารถเอามาใช้เก็บเป็นของตัวเองล็อกใครล็อกมันเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเต็นท์ใครเต็นท์มันได้เลย
นะฮะ
อ๋อแล้วนี้โซนห้องน้ำแบ่งยังไงคะ
ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นกระโจมอาบน้ำ
ลอง
อ่างล้าง
อืม
ตามมา
มือนะคะแล้วก็ในส่วนของห้องสุขาด้วย
อ๋อก็มีคือเขาแบ่งกันนั่นเองว่าเข้าห้องน้ำก็ทางด้านนี้ถ้าจะอาบน้ำก็กระโจม
ด้านนี้
อันนี้ก็สามารถมาแต่งลงแต่งหล่อแต่งสวยแต่งงามได้นะฮะ
นี้ อ่าใช่แล้วนี่อาบน้ำกลางธรรมชาติจริง
กลางคืนอาบก็ดูดาวได้เลย
ดู
ๆอ๋อ
อุ้ยอาบน้ำดูดาวว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนพี่ไก่ลองเข้าไปดูสิคะเป็นยังไง
ขอลองหน่อย อุ๊ยอาบน้ำดูดาวอ่ะ
อ่า
เก๋ไก่มากคุณผู้ชม
ได้ข่าวว่านี่ห้องน้ำผู้หญิงเหรอคะ
เก๋มากจริงๆมีนี่ไงฝักบัวขนาดใหญ่อยู่
<laughs> ข้างในมีอะไรคะ อ๋อมีฝักบัวทิ้งลงมาแล้วก็มีน้ำจะมีน้ำลงมาอย่างนี้อืม
ใช่ใช่ แต่ว่าข้างบนจะเป็นแบบนี่ไงเป็นโล่งๆที่แบบว่าสามารถเห็นบรรยากาศด้านบนได้
ใช่ดูออกไปภายนอกได้นี
นะฮะ
่
ทีนี้ไปล็อกข้างหลังเป็นอะไรครับพี่นุ่นครับ
ก็เป็นในส่วนของ ห้อง
ห้องน้ำห้องสุขาอืม
ห้องน้ำก็เก๋ไม่แพ้กันนะ
สวยอ่ะเนาะ
พี่นุ่นต้องบอกว่า คือเวลาถ้าทำธุระไปเนี่ยนะมันจะเห็นบรรยากาศข้างนอกด้วย
นี่มันสามารถแบบว่ามองวิวไปข้างนอกได้นะเขามีแค่แบบเหมือนเป็นเสื่อใช่ไหมคะเสื่อ
เออ
ใช่ค่ะก็เมื่อกี้เราอาบน้ำดูดาวไปแล้วเรานี้เราเข้าห้องน้ำดูสัตว์ด้วย
อืมอ๋อดูสัตว์ได้ด้วยนั่นเองคือมันมีเสื่อแบบกั้นแค่แบบว่ายกขึ้นก็มองไปดูข้างนอกได้สวยมาก
อ่า สัตว์ที่จะได้เห็นนี่เป็นประเภทไหนบ้างครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นกวาง
เป็นกวางใช่ไหมฮะเหมาะเลยอ่ะมาดูเก้งกวางแถวนี้
อ๋อ เมื่อกี้เห็นเนอะแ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 อะ
เออนะฮะก็เป็นห้องน้ำแบบนี้นะฮะเรียงกันไปหมดเลยถ้าเป็นห้องน้ำชายเหมือนกันไหมฮะ
อ่า คือไม่ต้องใช้ประตู
เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม
ก็นี่แหละต้องบอกว่ามันเป็นทีเด็ดจริงๆนะ
ใช่
ของที่ที่ไปหาที่ไหนไม่ได้
อืม
เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์สัมมนาดีกว่าว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะฮะ
ค่ะ
และมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยใหญ่มากเลยนะ
ใช่แล้วค่ะเต็นท์สัมมนา
เป็นแบบ
ก็โอเคอยู่นะ
ความจุประมาณ 80 ท่าน
ประมาณ
80 ท่านในนี้ใช่ไหมแล้วก็มีแอร์บริการเรียบร้อยพร้อม
อ่า อืม อืมก็แบบว่า
อุปกรณ์พร้อมทุกอย่าง
อืมเป็นอีก feel หนึ่งนะ
ก็นี่แหละมีเครื่องส่งเครื่องเสียงไว้สัมมนากันร้องเพลงได้นะ
อืมเออ
นะฮะที่ต้องถามว่ากลุ่มลูกค้าที่ส่วนใหญ่จะมาที่เนี่ยฮะส่วนใหญ่เป็นแบบประมาณไหนฮะบริษัทเป็นอะไร
อ่า
ก็มีทั้งหลายรูปแบบทั้งกลุ่มบริษัทนะคะ
ยังไง
อืม
ครับ
แล้วก็กลุ่มนักเรียนแล้วก็เป็น ผู้ปกครองพาลูกๆมาเที่ยวมาเป็นแบบ หลายๆกลุ่มนะคะอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแล้วก็พาลูกๆ
อืม
อืม
มาเที่ยว
อ๋อ
อ๋อค่ะแล้วที่นี่มีเอ่ยไม่รู้จะเอ่ยนามได้หรือเปล่าเนาะแบบว่ามีใครเคยมาใช้บริการบ้าง
ก็อย่าง หลักๆก็คือที่ใช้บริการก็จะเป็นทั้งในส่วนของเมืองไทยสมายคลับนะคะ
อ๋อ
ลูกค้าจากเมืองไทยประกันชีวิต
อืม
เอามาจัด
เนาะ
ใช่
กิจกรรมกันเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่บอกกันนะว่าที่เป็น เอสตาเต้ Camping Resort
ใช่แล้ว
and Safari นะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างมีครบถ้วนนะที่พูดถึงการแคมปิ้งมากดีกว่ากิจกรรมที่ผู้มาพักที่นี่จะได้ทำคือมีอะไรบ้างฮะ
อืม อืม
หลักๆเลยก็คือลูกค้าที่นี่ก็จะมี พาเที่ยวชมสัตว์ภายในสวนสัตว์ทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนนะคะ
อืม
ครับผม
มีอาหารให้3มื้อก็คือจะเริ่มตั้งแต่อาหารเที่ยงอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้าและสำคัญเลยมื้อเย็นเนี่ยคือเราจะมีในส่วนของบาร์บีคิวบุฟเฟ่ให้ด้วย
ค่ะ อืม ว้าว
โอ้โหปิ้งกันให้มันไปเลยล่ะทั้งคืนในช่วงนั้น
สุดยอดเลยแหละอ่าอันนี้จะมีแพ็กเกจอะไรนะคะ
นะฮะ
มีแพ็กเกจอะไรที่แบบแนะนำไหมคะ
2วัน 1 คืนก็คือแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจ2วัน1คืนตรงนี้คือที่แนะนำไปก็คือจะมีทั้งในส่วนของพาเที่ยวชมสัตว์ช่วงกลางวันช่วงกลางคืน
อืม อืมอืมอืม
ครับ
พอช่วงเช้าเราก็จะมีพานไปในส่วนของนั่งช้างแล้วก็เล่นกิจกรรมทาซานสวิง
โอ
อื้
นะฮะ
มก็ถือว่าคุ้มเนาะ
กิจกรรมนี้น่าเล่นมาก
ทาซันสวิง
ต้องโดนหน่อยแล้วล่ะวันนี้นะก่อนจะกลับนะ
เดี๋ยวเราต้องไปเล่นใช่แล้ว
นะฮะ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งที่นะครับที่แนะนำเลยแล้วกันว่าไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวนะหรือว่าจะจัดกิจกรรม
อืม อืม
เที่ยวเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันนะฮะสามารถมาใช้บริการที่ได้นะครับแล้วก็บอกว่าราคาไม่แพงด้วยนะและเป็นที่ที่มาตั้งอยู่ในหุบเขานะครับ
ใช่ อืม อืม กลางธรรมชาติอย่างนี้เลยนะ
ที่ แรกที่เดียวนะฮะ
ใช่แล้ว
ที่เกิดขึ้นแล้วที่นี่ด้วยนะครับมากันได้นะฮะฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่ครับ
อืม
089 นะคะ 440 6604 ค่ะ
ก็โทรศัพ
เขียน XSite
อืม อ่า
ท์มาติดต่อเพื่อจองที่พักจองกิจกรรมได้เลยนะครับ
อืม
ยังไงนะครับสงกรานต์นะฮะไม่รู้ว่าจะไปพักหรือว่าเที่ยวที่ไหนดีนะครับแนะนำเลยมาผ่อนคลายดีกว่าไม่ต้องไปเปียกก็ได้มาเที่ยวพักผ่อนกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับที่
อืม ใช่แล้ว นี่ไง
เอสเต้
คลายร้อน
ใช่แล้วเป็นที่คลายร้อนที่ดีนะดีกว่าช่วงแรกด้วย
อืม อืม
<laughs> มากันได้นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราขอบคุณพี่นุ่นก่อนละกันนะฮะขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะ
<laughs> โอเค ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ทาซานสวิงครับ
จะสุดสวิงขนาดไหน
ต้องไปดูกันเองบอกแค่ว่า
สุดยอดมาก
สนุกมากแค่นั้นแหละไปเลย และตอนนี้นะฮะอย่างที่บอกกันว่าจะมาเล่นทาซานสวิงนะฮะเอาให้สุดไปเลยนะครับวันนี้
ๆใช่แล้วค่ะ อืม
แล้วก็ก่อนจะเล่นก็ต้องมาใส่อุปกรณ์ก่อนนะฮะสวัสดีครับพี่ครับ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่หนุ่ยครับ
พี่หนุ่ยนะครับพี่หนุ่ยจะเป็นผู้ใส่อุปกรณ์นะฮะ
อ่า ค่ะสาธิตให้ดูอ่ะใส่เลยดีกว่า
สาธิตดีกว่าใส่เลยดีกว่า
เอาหันหลังนะครับ
ข้างหลังข้างหลัง
หันหลังเอาขาเข้าในช่องล่างนะครับ
ช่องดำนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า ใส่แขน
ข้างนี้นะครับ
ข้างนี้นะฮะ เล่นยากไหมพี่หนุ่ย
เล่นไม่ยากครับเราจะไปปล่อยจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ค่ะวิธีการเล่นอ่ะให้พี่อธิบายไปเลยดีกว่าวิธีการ
อ๋อ
การเล่นนะครับ
เล่น
ก็คือต้องใส่ชุดก่อนถูกไหมฮะ
คือว่า
อ่า
ใส่ชุดเราต้องเช็ค safety เช็คอะไรให้ดีนะครับ
อืม
นี่แหละ
จัดท่า
ช่วงนี้แหละที่น่ากลัวที่สุดต้องมาเช็ค
ไม่
safety ก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะคนว่ายน้ำได้
ห้ามปรับชุดห้ามปรับไปเอง
อ๋อ
<laughs>
นะครับ
ไม่เป็นนะ
อ๋อพี่เขาบอกว่าห้ามปรับเอง
ห้ามปรับชุดห้ามปรับไปเองต้องรอพวก staff ปรับให้นะครับ
อืม
เพื่อให้เหมาะสมที่สุดใช่ไหม
เหมือนชุดเอี๊ยมเลยอ่ะใส่ดูน่ารัก
คล้ายกันครับ
อันนี้
อันนี้ยิ่งแต่งยิ่งหล่อนะไว้โทษนะครับ
นี่คือแบบว่าเราต้องไปโหนจากฝั่งนู้นเพื่อข้ามน้ำมาถูกไหมฮะ
อ่า
ครับผม
อ่า
เคยมีไปตกน้ำไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
ยังไม่เคย
หวั่นๆจะเป็นคน
<laughs> เออนะ
ใช่ครับชุด safety เรา
เออ
100% ครับ
อ่าไกลไหมคะระยะทาง
อ๋อนะฮะ
ก็ประมาณสักเกือบ100
ประมาณ
เมตรได้ครับ
100 เมตร
อ๋อก็ไม่ไกลมากนะ
ไม่ไกลนะไกลเท่าไหร่ครับ
เท่าที่ดู
นิดหน่อยอืม
เดี๋ยวจะไปเล่นกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องใส่อุปกรณ์เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ให้พี่เขาอ่า
ถ้าเรียบร้อยนะเฟิร์นนะ
แย่
เราจะไป adventure กันกลางเวหาแล้วนะ
อ่ะ
เดี๋ยวดูกันนะคุณผู้ชมครับว่าระหว่างเฟิร์นกับไก่เนี่ยใครจะจับเชือก
ใครจะกรีดดังกัน
ใครจะจับเชือกได้ด้วย
อ่าใครจะ
นะเพราะไฮไลท์อยู่ตอนจบ
อ่าใช่
ดูซิว่าใครจะไปเคว้งคว้าง
ไหนดูซิกล้ามแขนใครแข็งแรงกว่ากัน
นี่
โอ้ยสุดยอดอ่ะ
ไม่มีเลย
<laughs>
ไม่รู้จะไหวไหมเดี๋ยวทำเต็มที่สุดแล้วกันนะเพื่อคุณผู้ชมนะอันนี้เพื่อความสุขคุณผู้ชมเลยนะไม่ได้เพื่ออะไรนะพวกเราก็ไม่ได้แล้วตื่นเต้นด้วยนะกลัวด้วยนะ
เออ โอเค อืม ใช่เลย
โอเคครับเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะฮะไปเลย มันเป็นความน่ากลัวที่สุดแล้วล่ะ
<laughs> จริงเหรอโอ้ยแต่พอดูจากตอนแรกดูข้างล่างใช่ไหมมันดูแบบเฉยๆ
จริงๆ มันดูไม่สูงมากนะคุณผู้ชมครับแต่ว่า
เออ มันดูไม่สูงแล้วก็ไม่ไกลด้วย
พอขึ้นมาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความสูงที่แบบ
สูงมาก
จริงๆนะฮะเดี๋ยวนะพี่ดุยครับระยะเวลาจากตรงนี้ไปถึงนู้นประมาณกี่นาทีฮะ
ประมาณ 3 นาทีได้ครับ
โอ้ตายแล้ว3
โอ้
นาทีเหมือนฟังเพลงหนึ่งเพลงอะ แต่ขอโทษไม่มีเพลงอะไรฟังจะได้ร้องเพลงหรือเปล่า
<laughs> เราก็ร้องเพลงไปด้วยใช่ไหม อืม
กลัวจะไม่ร้องเพลง
เมื่อกี้พี่ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าความเร็วมันประมาณถ้าขี่มอเตอร์ไซค์
60ได้ครับ
เท่าไหร่นะ
ก็คือ 60
ประมาณ 60
60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
โอ้โห
อืม
ตายแล้วอยากให้
แค่นั้นเอง
ผู้ชมได้รับรู้สภาพจิตใจตอนนี้ว่ามันเต้นแรงมากจริงๆอ่ะ
เออไหนดูสิ
แรงมากอ่ะไปดีกว่าไปดีกว่าตื่นเต้นแล้วขึ้นดีกว่า
<laughs> อ่ะลองลอง
มาครับมาด้านนี้นะครับ
Can't run, you can't hide. You and me gonna touch the sky.
คุณผู้ชมพูดก็พูดนะนี่ครั้งแรกในชีวิตจริงๆ
ตอนแรก ใช่ถูกต้อง
ไปเลยเถอะ
โอเคครับ 1 2 3 ไปครับ
หนึ่ง สองสาม สุดยอดอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากตอนแรกก็แบบว่าแค่แบบเฮ้ยสูงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบลงมาแล้วมันวืบอย่างนี้เลยอ่ะน่ากลัวมาก
จะบอกว่าอายเด็กก็ยอมอ่ะ
ใช่พี่ไก่กรีดดังกว่าเฟิร์นเยอะมากถ้าเกิดว่าในกล้องนี่ได้ยินเสียงนะคะจะได้ยินเสียงพี่ไก่ดังมาก
กรุณาให้ตัดเสียงตรงนั้นออกด้วย
<laughs>
นะเพราะว่าก็อายบ้างอะไรบ้างนะ
เออพี่ไก่กรีดเสียงดังกว่าเฟิร์นอีกนะ
คือจะบอกว่ามันเร็วมากจริงๆนะฮะคือแป๊บเดียวเองอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะคว้าเชือกทันหรือเปล่าเพราะตัวมันหมุนไง
ใช่ใช่ใช่ เออ
แต่สุดท้ายก็ทันนะทันอยู่
เราแบบว่าดึงเชือกว่าโอ้ มันแบบต้องใช้เออแข็งแรงจริงอ่ะ
โอเคยังไงก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมครับไม่มาลองก็ไม่รู้หรอกว่ามันสนุกขนาดไหน
สนุกจริง
มาเองดีกว่านะฮะที่ทาซานสวิงนะครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะฮะ
อ่าใช่แล้ว ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วมันตื่นเต้นมากแล้วมันก็ตกใจยังไม่หายอยู่
เอา ไหนดูสิยิ่งกว่าตอนแรกหรือเปล่า
ยิ่งฝ่า
โอ้
<laughs> เดี๋ยวไปลั้นลากับโฆษณาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงสุดท้ายของลั้นลาคลิปโดนใจ <laughs> เดี๋ยวมาแป๊บเดียว